แฟนบอกฉันว่าเขาล้มละลายฉันจึงต้องทำงานพิเศษวันละ 7-8 งาน เพื่อช่วยเขาใช้หนี้ฉันคิดว่าหลังจากที่ใช้หนี้หมดแล้ว เขาจะขอฉันแต่งงานแต่กลับไม่คาดคิดเลยว่า เขาจะไปมีอะไรกับผู้หญิงคนอื่น แถมยังเอาเงินของฉันไปซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมให้กับผู้หญิงคนนั้นอีก วันวาเลนไทน์ปีนี้ ตรงกับวันหยุดสุดสัปดาห์วิดีโอท่องเที่ยวจากสถานที่ต่างๆ กลายเป็นที่นิยมในโทรศัพท์ของฉันก็ได้รับวิดีโอพระอาทิตย์ขึ้นที่ภูเขาชื่อดังวิดีโอนี้ที่มียอดไลค์เป็นล้านๆแสดงให้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นที่งดงามเหนือทะเลเมฆจากนั้นกล้องแพนไปที่แฟนของฉันและเพื่อนสมัยเด็กของเขาซึ่งกำลังกอดกันหัวเราะอย่างมีความสุขส่วนความคิดเห็นต่างๆ ก็เต็มไปด้วยคำชมแบบเดียวกัน พวกเขาดูน่ารักและสวยงามมาก มันทำให้ฉันอยากมีความรักอีกครั้ง ฉันมองรอยยิ้มที่ดูรักใคร่ของลอเรนแล้วตัวสั่นจากนั้นก็ปิดโทรศัพท์เขาไม่เคยมองฉันด้วยความรักแบบนั้นเลยถ้าฉันดูอีกสักวินาทีฉันคงจะร้องไห้ในวันวาเลนไทน์ฉันเตรียมอาหารค่ำใต้แสงเทียนและรอทั้งคืนแต่สุดท้ายกลับได้เห็นวิดีโอที่เขาดูพระอาทิตย์ขึ้นกับเพื่อนสมัยเด็กของเขาเขาบอกฉันว่าเขาทำงานล่วงเวลาที่ออฟฟิศและจะกลับบ้านเร็วๆนี้แม้กระทั่งดึกมากแล้วฉันโทรหาเขาอีก2 ครั้งเขาก็ยังบอกว่าจะกลับบ้านเร็วๆนี้ฉันโง่แค่ไหนที่รอทั้งคืนเพราะเชื่อคำพูดของเขาและยังเป็นกังวลว่าโทรหาเขาจะรบกวนงานของเขาอีกมันช่างน่าหัวเราะสิ้นดีฉันหั่นสเต็กชิ้นเล็กๆที่ตอนนี้เย็นและแข็งเพราะรออยู่นานแล้วคายมันลงถังขยะทันใดนั้นฉันรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้ก็เหมือนกับสเต็กที่ค้างคืนมันหมดอายุและเสียไปแล้วโทรศัพท์ดังขึ้นมันคือลอเรนฉันรับสายด้วยการเยาะเย้ยตัวเองเมื่อได้ยินเสียงของเขายุ่งทั้งคืนแต่จัดการได้แล้วอีกชั่วโมงหนึ่งจะกลับบ้านเสียงของเขาฟังดูเหนื่อยอย่างจงใจการโกหกฉันของเขาราบรื่นมากไม่มีความรู้สึกผิดเลยฉันสูดหายใจลึกๆและพูดคำที่ค้างอยู่ในใจฉันมาหลายชั่วโมงลอเรนเราเลิกกันเถอะคุณน่ะโกรธเพราะรอนานเกินไปหรือฉันเหนื่อยจริงๆคุณช่วยมีเหตุผลหน่อยได้ไหมฉันแทบจะหัวเราะเพราะความโกรธฉันเห็นวิดีโอที่คุณกับไลลาดูพระอาทิตย์ขึ้นกันแล้วการโกหกมันต้องเหนื่อยมากสินะเลิกกับฉันสักคุณจะได้ไม่ต้องเหนื่อยอีกต่อไปฉันวางสายโดยไม่รอคำตอบของเขาเขาโทรกลับมาหลายครั้งไม่หยุดฉันรำคาญก็เลยบล็อกเขาหลังจากบล็อกเขาแล้วฉันมองการจัดวางที่โรแมนติกของวันวาเลนไทน์ที่ฉันเตรียมไว้รู้สึกเหมือนมานอคือวันเมษาหน้าโง่แทนฉันกวาดเทียนลูกโป่งสเต็กที่ทอดแล้วและไวน์แดงที่เปิดแล้วลงถังขยะจากนั้นฉันก็เก็บกระเป๋าและกลับไปที่บ้านของตัวเองกลับมาถึงบ้านของตัวเองฉันก็ปล่อยให้ตัวเองร้องไห้ดังๆได้ในที่สุดลอเรนคนที่ฉันตามจีบอยู่2 ปีกว่าเขาจะยอมเป็นแฟนฉันตอนแรกเขานำความสุขมาให้ฉันมากมายและตอนนี้ก็นำความเจ็บปวดมาให้มากเช่นกันเมื่อคิดถึงทุกช่วงเวลาที่อยู่กับเขามันเกือบจะเป็นฉันที่รอเขาเสมอเมื่อไลลาป่วยเขาทิ้งฉันไว้คนเดียวที่ร้านอาหารเพื่อรีบไปโรงพยาบาลเมื่อไลลาถูกเจ้านายตำหนิเขารีบไปปลอบโยนเธอฉันรู้สึกหึงหวงและโกรธเราทะเลาะและโต้เถียงกันแต่เขากลับบอกว่าเขาไม่มีความรู้สึกโรแมนติกใดๆกับไลลาและเธอเป็นแค่เพื่อนสมัยเด็กของเขาเท่านั้นทุกครั้งที่ฉันโกรธเขาจะทำอาหารให้ฉันและปลอบฉันด้วยคำพูดที่อ่อนโยนฉันอ่อนแอจนไม่สามารถต้านทานการกล่อมเกลาของเขาได้และก็พุ่งตัวเข้าสู่อ้อมแขนของเขาเหมือนเดิมในความรักคนที่รักมากที่สุดมักจะเป็นคนที่เจ็บปวดที่สุดฉันตัดสินใจแล้วว่าจะลบเขาออกจากใจของฉัน